สวัสดีค่ะ พบกับต่ายเช่นเคยทางเพจ Facebook และ YouTube Maehongson Creative ค่ะ วันนี้ต่ายจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีปอยส่างลอง จังหวัดแม่ฮ่องสอนประจำปี 2564 ซึ่งจัดขึ้นณวัดทุ่งกองมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นตามต่ายมาเลยค่ะ
ของหลายๆท่านเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นประเพณีสำคัญของพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอน
วันที่ 5 เมษายน 2564 ณ วัดทุ่งกองมู ตำบลปางหมู อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชนก มากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการแถลงข่าว การจัดงานประเพณีปอยส่างลอง ประจำปี 2564 จังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายญาณทัศน์ ศิริวัฒน์ วัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายประเสริฐ ประดิษฐ์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน และว่าที่ร้อยเอกสันติพงษ์ บุญยเลิศ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมงานประเพณีปอยส่างลองของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 เมษายน 2564 นี้ โดยมีกำหนดการดังต่อไปนี้ วันที่ 18 เมษายน 2564 พิธีปลงผม วันที่ 19 เมษายน วันรับส่างลอง วันที่ 20 เมษายน วันแห่โคหลู่ วันที่ 21 เมษายน ส่างลองเยี่ยมญาติ เรียกขวัญส่างลอง และวันที่ 22 เมษายน 2564 พิธีอุปสมบท
ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศเลยนะครับ มาเที่ยวประเพณีปอยส่างลองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่เป็นอัตลักษณ์ พอพูดถึงบทปอยส่างลองเนี่ยต้องนึกถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนทันทีเลยครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านครับ เราจัดงานประเพณีปอยส่างลองจังหวัดแม่ฮ่องสอนระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 เมษายนนี้ครับที่วัดทุ่งดอยกองมูครับ เรียนเชิญพี่น้องจากทั่วประเทศเลยนะครับ ได้มาชมอัตลักษณ์ที่สำคัญยิ่งๆของชาวไทยใหญ่ในการบวชประเพณีปอยส่างลอง ซึ่งถือว่าเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมที่ดั้งเดิมเลยนะครับ มีแห่งเดียวในประเทศไทยครับที่มีการบวชประเพณีลักษณะในลักษณะแบบนี้
ครับก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทยใหญ่นะครับนะซึ่งอันเนี้ยเราจะได้เป็นการที่เผยแพร่ไปให้คนภายนอกได้เห็นนะนักท่องเที่ยวจะได้มีความสนใจ แล้วอยากเดินทางเข้ามาจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีอย่างว่าประเพณีเนี่ยมันมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วเราได้เห็นความวิจิตรสวยงามนะและอัตลักษณ์อะไรที่อย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้วัฒนธรรมประเพณีอันนี้นะซึ่งจะช่วยว่าทำให้คนเนี่ยหันมาอะไรที่อยากจะเดินทางมาแม่ฮ่องสอนนะครับนะนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้อง เผยแพร่ออกไปและให้ทุกคนได้พบเห็นนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบรรยากาศการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีปอยส่างลองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท้ายนี้ฝากคุณผู้ชมคอยติดตามสิ่งดีๆ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ทางเพจ Facebook และ YouTube Maehongson Creative ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต่ายคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ของหลายๆท่านเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นประเพณีสำคัญของพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ ในประเพณีปอย